พิพากษาให้ เพิกถอน ประกาศข้อที่สองซึ่งว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์นะครับไม่ให้มีอยู่ในประกาศ ข้อที่ยี่สิบสี่ วรรคสามนะครับซึ่งในเรื่องของเป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์กับเรือประมงแล้วก็ข้อที่ยี่สิบห้านะครับในส่วนของที่ต้อง ให้ชาวประมงมีภาระที่ต้องดูแลรักษาเครื่องนะครับรวมถึงการที่ชาวประมงต้องมา วินิจฉัยว่า เครื่องเสียหายเกิดขึ้นจากอะไร นะซึ่งเป็นภาระเกินความจำเป็นของชาวประมงนะครับ
วันนี้ผมในนามของ พรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ ตัวแทนของ เครือข่ายยุติธรรมประมงไทยเครือข่ายเพจ ประมงไทยรายวันนะครับก็เป็นเรื่องที่จะมาแถลงความคืบหน้านะครับในการที่ มีการดำเนินการในส่วนของกรม สรรพสามิตนะครับที่ให้มีการติดระบบ AIS ในเรือนะครับเพื่อที่จะได้มีการตรวจสอบติดตามเรือประมงซึ่งเป็นประเด็นที่ ในส่วนของทางพี่น้องตัวแทนของพี่น้องชาวประมงเนี่ยได้ ยื่นเรื่องนี้เสนอต่อในส่วนของคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจตลอดจนทั้งกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ได้สร้างความ เดือดร้อนใจสร้างปัญหาให้กับ พี่น้องชาวประมงเพิ่มขึ้น พี่น้องสื่อมวลชนจะทราบดีนะครับว่าปัญหาของพี่น้องชาวประมงเนี่ยมีมากพอแล้วตั้งแต่มีพรก สองห้าห้าแปด ดำเนินการต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องชาวประมงนั้นมีภาวะวิกฤตทั้งในเรื่องของบทลงโทษข้อบังคับต่างๆได้มากมายจน ทุกวันนี้จะเห็นว่าอ่าวหรือท่าเรือต่างๆนั้นเรือประมง ต้องไม่สามารถออกทำการประมงได้เนื่องจากว่าติดระเบียบข้อบังคับมากมายเหลือเกินครับจนกระทั่งกรมสรรพสามิตเองก็มี การให้เรือนั้นได้ดำเนินการในการติด เครื่องมือชนิดหนึ่งที่เรียกว่า AIS นั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการที่จะมาแถลงความคืบหน้านะครับหลังจากที่ตัวแทนของพี่น้องชาวประมงเนี่ยได้ยื่นเรื่องนี้เข้ามาในส่วนของคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ได้มีการ ต่อสู้กันในชั้นศาลปกครองนะครับซึ่งวันนี้ผล ของการดำเนินการมันเป็นอย่างไรนั้นก็จะให้ตัวแทนของ เครือข่ายยุติธรรมประมงไทยแล้วก็เพจประมงไทยรายวันได้แถลงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบ
ก็ เนื่องจากว่าเหตุเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจากพี่น้องชาวประมง ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับได้มาร้องขอต่อสมาคมเครือข่ายยุติธรรมประมงไทยนะครับผ่านทั้งทางเพจประมงไทยรายวัน นะครับผ่านนายกสมาคมประมงสมุทรสาครนายกสมาคมประมงแสมสาร นายกสมาคมประมงจังหวัดระยองนายกสมาคม จังหวัดตราดนะครับและอีกหลายสมาคมในพื้นที่ตะวันออกนะครับ ก็ รวมทั้งทางภาคใต้ตอนบนคือบางสะพานด้วยนะครับ มีผู้ลงลายมือชื่อในการ ร้อง ให้ฟ้องต่อศาลปกครองนะครับถึงสองร้อยหกสิบสองราย มีจำนวนเรือที่ร้องผ่านสองร้อยหกสิบสองรายนี้เกือบ หนึ่งพัน ลำนะครับ เราก็ได้ร้องต่อศาลปกครองไปในหลายประเด็นนะครับรวมทั้งประเด็นของ เรือประมงพื้นบ้านซึ่งถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะได้รับการสนับสนุนน้ำมัน ที่เสียภาษีในอัตราศูนย์ด้วยนะครับ ผลของวันนี้นะครับที่ทางศาลปกครองได้มีคำสั่งมาก็คือ พิพากษาให้ เพิกถอน ประกาศข้อที่สองซึ่งว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์นะครับไม่ให้มีอยู่ในประกาศ ข้อที่ยี่สิบสี่ วรรคสามนะครับซึ่งในเรื่องของเป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์กับเรือประมงแล้วก็ข้อที่ยี่สิบห้านะครับในส่วนของที่ต้อง ให้ชาวประมงมีภาระที่ต้องดูแลรักษาเครื่องนะครับรวมถึงการที่ชาวประมงต้องมา วินิจฉัยว่า เครื่องเสียหายเกิดขึ้นจากอะไรนะซึ่งเป็นภาระเกินความจำเป็นของชาวประมงนะครับ ก็ ในการดำเนินการต่อไปชาวประมงก็คงไม่ต้องติดตั้งเครื่องมือเหล่านี้นะฮะแต่ที่เรา ยังรู้สึก เสียดายอยู่ว่า พี่น้องชาวประมงพื้นบ้าน นะครับ ยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยที่เด็ดขาดในเรื่องนี้ว่า ชาวประมงพื้นบ้าน จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวทางสมาคมก็จะ หารือกันแล้วก็ เดินหน้าเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้กับ พี่น้องชาวประมงต่อไปนะครับ